สวัสดีครับครูแต้สอนกีต้าร์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตีคอร์ดเพลง Peaches ของ Justin Bieber featuring กับ Daniel Caesar และ Giveon นะครับ เพลงนี้ไม่ยากนะครับ เล่น สี่ คอร์ดวนนะครับ จะเป็นท่อนซ้ำๆกันซะเยอะเลยนะครับ ก็สำหรับเพลงนี้เล่น สี่ คอร์ดนะครับ เริ่มมาจะเป็นท่อนคอรัสนะครับ แล้วก็ verse หนึ่ง คอรัส verse สอง คอรัส verse สาม แล้วก็คอรัสอีก รวมคอรัสทั้งหมด หก ครั้งนะครับ แล้วก็ outro นะครับ วิธีการเล่นนะครับก็ไม่ยากนะครับ pattern มือขวามีแบบเดียวนะครับ ถ้าเราจับคอร์ดได้ทั้ง สี่ คอร์ด ก็จะสามารถเล่นไปได้จนจบเพลงนะครับ เดี๋ยวเริ่ม step ที่ หนึ่ง กันเลยนะครับ มาดูคอร์ดกันก่อนนะครับ คอร์ดมี สี่ คอร์ด ซึ่งเป็นคอร์ดพื้นฐานด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ เราก็น่าจะเล่นได้นะครับ ผมได้เรียบเรียงจาก Original Version นะครับ ให้เป็นเวอร์ชันกีตาร์ตัวเดียวนะครับ อาจจะมีเสียงที่ขาดไปบ้างนะครับ เนื่องจากต้องลดตัดทอนจากเสียงทั้งหมดมาเป็นเสียงกีตาร์อย่างเดียวนะครับ เพื่อให้ง่ายและคล้ายต้นฉบับมากที่สุดนะครับ ครับ จากภาพที่ขึ้นเลยนะครับ คอร์ด F major เซเว่น นะครับ คอร์ดแรก คอร์ดที่สอง E minor เซเว่น ครับ คอร์ดที่สาม D minor เซเว่น คอร์ดที่สี่ C major เซเว่น นะครับ คอร์ดจะใช้วนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการจับคอร์ดกันครับ คอร์ดที่หนึ่ง F major เซเว่น ให้ใช้นิ้วชี้นะครับ กดที่สายสองช่องที่หนึ่งนะครับ สายนับจากข้างล่างนะครับ อันนี้แนะนำละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาดูนะครับ สายนับจากข้างล่างนะครับ สายหนึ่ง สายสอง ช่องก็คือตามนี้นะครับ ช่องหนึ่ง ช่องสอง ช่องสามนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ สายสอง ช่องที่หนึ่งด้วยนิ้วชี้ สายสามนะครับ ช่องที่สองด้วยนิ้วกลาง และสายสี่ช่องที่สามด้วยนิ้วนาง คอร์ดนี้จะเรียงกันเป็นขั้นบันไดเลยนะครับ ก็คือขึ้นมาตาม step อย่างนี้นะครับ ดีดประมาณสี่เส้นล่างพอนะครับนะครับ อันนี้คือคอร์ดที่หนึ่ง F major เซเว่น นะครับ ตามรูปเลยนะครับ คอร์ดต่อมา E minor นะครับ หลายๆคนอาจจะจับคอร์ดกันได้อยู่แล้วนะครับ E minor ก็ถือว่าเป็นคอร์ดที่ง่ายนะครับ E minor คือสายห้าช่องที่สองนะครับด้วยนิ้วชี้ สายสี่ช่องที่สองด้วยนิ้วกลาง ทีนี้เราต้องเพิ่มเซเว่นเข้าไปนะครับ คือเพิ่มนิ้วนางหรือนิ้วก้อยก็ได้นะครับ ที่สายสองช่องที่สามนะครับ อันนี้คือคอร์ด E minor ครับ นะครับ ซาวประมาณนี้นะครับ คอร์ด E minor นี่ดีดหมดเลยนะครับ ทั้งหกเส้นนะครับ คอร์ดแรกอาจจะเล็งๆให้มันโดนประมาณสี่เส้นนะครับ แต่ว่าโดนเส้นอื่นบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องซีเรียส หลังจากนั้นนะครับ คอร์ดที่สามคือคอร์ด D minor เซเว่น นะครับ คอร์ด D minor เซเว่น อันนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่ คือเอานิ้วชี้นะครับ ทับสองเส้นไปเลยนะครับ คือทับสายหนึ่งช่องที่หนึ่ง แล้วก็สายสองช่องที่หนึ่งด้วยนะครับ อ่าแบนๆนิ้วชี้แล้วก็กดไปเลยสองเส้นนะครับ หลังจากนั้นสายสามช่องที่สองด้วยนิ้วกลางครับ อันนี้คือ D minor เซเว่น นะครับ สำหรับใครที่ทาบไม่ได้เลยนะครับ ลองเปลี่ยนเป็นนิ้วกลางนิ้วชี้แล้วก็นิ้วนางก็ได้นะครับ ก็ได้เสียงเดิมนะฮะ คอร์ดนี้ดีดประมาณสี่เส้นล่างนะครับ ทีนี้นักเรียนผมบางท่านนะครับ ก็จะใช้คอร์ดนี้ก็บางครั้งเป็นนิ้วชี้นิ้วกลางเบียดเบียดกันนะครับ ที่ช่องที่หนึ่งแล้วก็นิ้วนาง อันนี้อาจจะต้องหุบข้อศอกเข้ามาแล้วก็เอียงมือนิดนึงนะครับ เพื่อให้ได้รูปนี้ เพราะฉะนั้นได้ทั้งสามแบบนะครับ D minor เซเว่น จะเป็นรูปนี้ รูปอย่างนี้ หรือแบบนี้ก็ได้นะครับ ได้เสียงเดียวกันนะครับ คอร์ดสุดท้ายครับ คอร์ด C major เซเว่น นะครับ C major เซเว่น ถ้าใครจับ C เป็นก็คือจับ C แล้วปล่อยนิ้วชี้ออกนะครับ เป็นสายสี่ช่องที่สองด้วยนิ้วกลางนะครับ สายห้าช่องที่สามด้วยนิ้วนาง บางคนจับ C major เซเว่น อาจจะใช้นิ้วอย่างนี้นะฮะ แต่สำหรับเพลงนี้นะครับ แนะนำให้ใช้นิ้วกลางและนิ้วนางแบบนี้ เพราะคอร์ดต่อจากคอร์ด C major เซเว่น นะครับ จะกลับไปคอร์ดที่หนึ่งคือ F major เซเว่น นะครับ วิธีการวางแบบนี้จะทำให้คอร์ดต่อไปง่ายขึ้นนะครับ คือเราลงมาอย่างละหนึ่งเส้น แล้วเพิ่มนิ้วชี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น F major เซเว่น เลยครับ คอร์ด C ลักษณะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ F E minor เซเว่น ขออภัยครับ D minor เซเว่น แล้วก็ C major เซเว่น ครับ ครับ ก็จะได้คอร์ดครบทั้งเพลงนะครับ หลังจากนั้นมาดู step ต่อไปนะครับ การใช้มือขวานะครับ มือขวาก็จะเป็น pattern เดียวนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ จะดูจากภาพที่ผมขึ้นนะครับ D คือ down นะครับ down ดีดลงนะครับ U คือ up ดีดขึ้นนะครับ ลง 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 ขึ้น ขึ้น ลง ลง แล้วก็ลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ down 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 up up down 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 up เปลี่ยนคอร์ด ลักษณะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ลองค่อยๆตามนะครับ มือขวาลงลงลงขึ้น ขึ้นลงลงนะครับ แล้วก็แถมลงขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนคอร์ดนะครับ แบ่งเป็นสามกรุ๊ปนะครับ กรุ๊ปที่หนึ่งลง กรุ๊ปที่สองลงลงขึ้นนะครับ เว้นนิดนึง ขึ้นลงลง แล้วก็ลงขึ้นเปลี่ยนนะครับ ถ้าใครทำพอได้แล้วก็ลองใส่เข้าไปในเพลงนะครับ ก็ ขึ้นเพลงมาก็จะเป็นท่อนคอรัสเลยนะครับ ก็ความเร็วก็จะประมาณนี้นะครับ ภาพคอร์ดกับเนื้อเพลงเพลงนี้นะครับ ผมก็ได้แปะ ไว้แล้วนะครับ ในเพจ Facebook ครูแต้สอนกีต้าร์นะครับ สามารถเข้าไปเซฟ คอร์ดกับเนื้อเพลงนะครับ เวอร์ชันที่ปรับปรุงให้เหมือนในคลิปสอนนี้นะครับ แล้วก็ใส่รูปคอร์ดไว้ให้ด้วยนะครับ ยังไงลองไปเซฟมาแล้วก็เอามาฝึกกันนะครับ เพลงนี้ก็ง่ายๆสั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เล่นวนไปเรื่อยๆเลยนะฮะ แต่สังเกตดูจากภาพนะครับ ถ้าใครได้เข้าไปเซฟ ภาพคอร์ดจากเพจครูแต้นะครับ ก็จะเห็นว่าเพลงนี้ค่อนข้างยาวนะฮะ คือยาวเนื้อร้องเยอะนะครับ เพราะว่านักร้องสามคนแล้วก็ช่วยกันร้องหลายท่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ำสี่คอร์ดอีกครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเพลง Peaches ของ Justin Bieber ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงลองฝึกกันดูนะครับ มือใหม่ฝึกได้เลยนะครับ เพลงนี้ค่อนข้างง่าย แล้วก็จังหวะสนุกสนานดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กด Subscribe ทั้งเพจ Facebook และ YouTube ครูแต้สอนกีต้าร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ